โรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม จัดกิจกรรมวันลอยกระทง เพื่อเป็นการสืบสานและรักษาประเพณีวันลอยกระทงของไทย ที่โรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ โรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม นำโดยนายณัฐพล นุชอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ร่วมกันจัดกิจกรรมวันลอยกระทงปี 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และส่งเสริมให้เด็กนักเรียนรู้จักรักและหวงแหนในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีไทย โดยภายในงานได้มีกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง จากนักเรียนทั้งในระดับชั้นประถมศึกษา อาทิการประกวดหนูน้อยนพมาศ และการประกวดประดิษฐ์กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือใช้ ซึ่งภายในงานได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและนักเรียนที่ต่างใส่ชุดไทยและชุดลายดอกมาร่วมกิจกรรม ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน สำหรับการจัดกิจกรรมวันลอยกระทง ทางโรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งถือเป็นการปลูกฝังการสืบสานประเพณีไทยให้กับเด็กๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ รู้จักประเพณีไทย และสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกนักเรียนให้รักษาและหวงแหนคุณค่าความเป็นไทย เพื่อให้นักเรียนร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไป ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน